สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Tikas TV นะครับ ก็วันนี้เนี่ย เราจะมาสอนวิธีการดูแรมของ Windows เจ็ด นะครับ อย่างแรกเลยคือกดเข้าไปที่ Start แล้วอยู่ตรงขวาสุดครับ ตรงเนี้ยเมาส์ก็จะชี้ให้อยู่อะก็กดไปที่คอมพิวเตอร์ครับ เออ ไม่ใช่สิเอาใหม่กดที่คอมพิวเตอร์ครับ คลิกขวาครับ ไปที่ property ครับ นี่ครับ นี่คือข้อมูลหรือระบบของคุณหมดเลยนะครับ ก็คือมันจะมี มันจะมี manufacturer อาจจะอ่านถูกกันไงแล้วก็มีโมเดล มี rating มี processor แล้วก็มี Internal Internal Memory หรือ RAM นะครับ RAM ผมสี่จิกนะครับ System Type ก็มี System Type มี Pen and Talk แล้วก็มี Computer Name Full Computer Name Computer Description มี Work Group แล้วก็ Product ไอ ดี อะไรประมาณนี้ฮะ นี่คือ System ทั้งหมดนะครับ ที่คุณจะเจอในการคลิกขวาแล้วก็ Property ที่คอมพิวเตอร์นะครับ